ครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Buddy Card Review นะครับ โดยวันนี้เรามาอยู่กับการ์ดไม้ตายของ Magic World กับ The Glider Crush Knuckle นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดไม้ตายของสายจอมเวทนะครับ ไม่ใช่ เจ็ดสิบสอง เสาแต่อย่างใด แต่ก็สามารถเอาไปใช้รวมๆกันได้ถ้าเกิด deck คุณใส่ใส่จอมเวทเอาไว้นะครับ การ์ดไม้ตายใบนี้นะครับมาจาก บี ที ศูนย์สาม เอ้ย ศูนย์สองขีดหนึ่งนะครับ หรือสามารถหาจาก Collector Pack บี ที เอ้ย ซี พี ศูนย์สาม เอ้ย ศูนย์สอง นะครับ ซึ่งเป็นชุดตอนนี้ก็มีสินค้า สินค้าที่เรียกอะไรวะ Reproduct คือการเอาของเก่ามาขายใหม่ หรือเปล่าว่าจะไม่ได้คือน่าใช่ครับ โดยการ์ดใบนี้นะครับ เป็นพลังไฟ Magic World เป็น call cost เป็นจ่ายสาม gauge ล่าได้เมื่อมีนักเวทอยู่ในไอจอมเวทอยู่ในสนามทำลาย monster ทุกใบของฝ่ายตรงข้าม หรือสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตฝ่ายตรงข้ามสองหน่วย คือมันต้องเลือกครับว่าจะทำ damage สองหรือว่าจะทำลายทุกใบครับ ซึ่งเรียกว่าเจ้านี่ไอการ์ดไม้ตายใบนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างทำสามารถเคลียร์สนามฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรวดเร็ว หรือจะใช้ปิดเกมก็ได้ครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองสถานการณ์นะครับ คือพร้อมปิดเกม หรือพร้อมเคลียร์บอร์ดคู่ต่อสู้นะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเวลาเคลียร์บอร์ดคู่ต่อสู้ที่เล่นเป็น combo นะครับ ของเช่น Star Dragon World นะครับ ที่เป็น Neo Dragon สายจั่วสายจั่วนะครับ เพื่อเตรียมที่จะ call หลอดคาคุดังโวนะครับเอเวอรูคอไม่รู้เรียกถูกเปล่า แต่ภาษาญี่ปุ่นมาประมาณนี้โลคาคุดังโวเอเวอรูโคโดเออ น่าใช่ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเหมาะจะใส่ใน deck ไหนก็ควรจะใส่จอมเวทอยู่แล้ว เพราะมันเป็นสายจอมเวท ก็เท่าที่คิดมาจอมเวทมันค่อนข้างอัปเดตขึ้นนะครับ เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วจอมเวท แต่ก่อนนี้ เจ็ดสิบสอง เสาคลองมาโดยตลอด พอมีจอมเวทไอตัวแมรี่ซูที่หาที่หาไอตัวเวทใน deck หนึ่งไปขึ้นมือก็ช่วยได้ค่อนข้างมากนะครับ ก็การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดจะให้เหมาะใส่ deck ไหนก็ใส่จอมเวทนะครับ ที่เป็นที่เล่นสาย สายจอมเวทเน้นบุกนะครับ ที่เป็นต้องมีลุกกับลุกเคลไฮอยู่บนสนามนะครับ เพื่อเปิดช่องบุกแล้วก็ไออาวุธที่สามารถเลสและยิงหนึ่ง damage ซึ่งการ์ดใบนั้นก็ค่อนข้างก่อกวน ผมเคยทำคลิปไปแล้วไอ้การ์ดใบนั้นเป็นคลิปแรกสุดเลยของ channel เป็นเหล่าการ์ดที่สามารถก่อกวนคู่ต่อสู้ได้ที่เป็นของ Magic World ตอนนั้นนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรกับการ์ดใบนี้แล้ว คลิปนี้จะสั้นไปหน่อยเพราะว่ามันนิดเดียวเองครับ ก็ถ้าเกิดขอการ์ดใบไหน ก็เดี๋ยวผมลองพิจารณาดูก่อนว่าทำได้หรือเปล่านะครับ ต้องหาด้วยว่ามีการ์ดใบนั้นหรือเปล่า เพราะการ์ดผมมันเยอะมาก และก็สำหรับคนที่ขอการ์ดญี่ปุ่นมานะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าการ์ดญี่ปุ่นผมจะไม่ทำนะ เพราะว่าถ้าเกิดทำการ์ดญี่ปุ่นมาเนี่ย คนที่เล่นของไทยจะตามไม่ทันนะครับ ก็จะรีวิวแต่ของไทย หรือบางครั้งก็อาจจะมีรีวิวญี่ปุ่นบ้างครับ แต่ว่าเป็นเล็กๆน้อยๆของญี่ปุ่น ซึ่งไม่ใช่ว่าผมไม่มีงบซื้อนะ ผมมีแต่ว่าผมเลือกที่จะรีวิวของไทย เพราะว่าถ้าเกิดรีวิวของญี่ปุ่นแล้วคนไทยมันจะตามกันไม่ทันที่เล่นของไทยนะครับ โอเคก็ฝากกด subscribe คอมเมนต์ขอมาได้ หรือจัดอันดับจะให้ลองจัดอันดับอะไรดูก็บอกมานะครับ อาจจะลองไปหาข้อมูลและทำดูครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว Goodbye เจอกันคลิปหน้า